โอ้ย เบรกเบรกล้อกลับหลังหันเลย ทิกเกอร์เมื่อกี้วิ่งสนุกไหมครับ
ครับ
ได้รีวิวรถด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับนะ
สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับ
สวัสดีครับ เรียวโชกะครับ
สวัสดีเด็กๆทางบ้านด้วยนะครับ ในวันนี้พ่อโอเล่มาอีกแล้วครับ มาพร้อมกับ
ใหญ่
บิ๊กฟุตคันใหญ่ใหญ่ใหญ่ อันนี้ใหญ่มากๆเลย เป็น
และล้อก็ใหญ่
ใช่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้รับมารีวิวเลยครับ อันนี้ได้มาจากร้านไหนครับเนี่ย
เอ็นวายทอยครับ
เอ็นไวทอยครับ
ใช่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกแล้ว ร้าน เอ็น วาย Toy ครับ ส่งมาให้ครับ ตอนนี้ทิกเกอร์อยากแกะหรือยังครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้ถ้าอยากแกะแล้วกดไลค์ครับ กดไลค์มาเลยอ่าพร้อมแล้วไปเลยทำการแกะเลยครับ อ่า ช่วยกันครับ ช่วยกัน โอ้ ใหญ่จริงๆครับ โอ้โหเดี๋ยวใจเย็น อ่า ถ่านครับ ถ่านชาร์จพร้อม อ่า สายชาร์จนะครับ มาครบเลย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอลีโอทำการแกะออกมาจากตัวกล่องโฟมก่อนครับ เพราะตอนนี้ล็อกมาแน่นหนาดีมากครับ ทุกวันนะครับพ่อโอเล่จะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ให้ดูกันทุกวันนะครับ เด็กๆหลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆจากพวกเราครับ ให้ดูกันทุกวันเลย ตอนนี้ทำการแกะแล้วก็ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่ตัวรถนะครับ รถจะเป็นแบตเตอรี่ที่มาพร้อมในกล่องนะครับ แล้วก็ส่วนที่รีโมทจะเป็นถ่านแบบก้อนสี่เหลี่ยมครับ นี่มาดูที่ตัวรถครับ มีโช้คครับ เห็นสปริงครับ อ่า เดี๋ยวพ่อหมุนด้านหลังให้ดูครับ
หน้าหลังมันย่อ
นี่ มีสปริงทั้งหน้าและหลังนะครับ รถจะยกสูงดีมากครับ นี่ดูโอ้โหลด กดโช้คนิ่มมาก นี่ดูครับ ใต้ท้องนี่ body จะเป็นพลาสติกบางๆครับลีโอลีโอลองบี้พลาสติกให้ดูหน่อย นี่ดูพลาสติกครับ มันจะบาง เพื่อจะให้มันทำให้น้ำหนักรถเบาที่สุดครับ เพื่อที่รถมันจะได้มีกำลังวิ่งได้เร็วขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวไปทำการทดสอบวิ่งดูครับ อ่ะไปครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองวิ่งบนทางลูกรังก่อน เดี๋ยวให้ลีโอไปทำทางลูกรังก่อนครับ ตอนนี้ทิกเกอร์พร้อมหรือยังครับ นี่ทิกเกอร์จะเป็นคนบังคับมือแรกก่อนครับอ่าพร้อมไปเลย โอ้วิ่งเร็วดีนะครับ นี่โอ้โห คันใหญ่นะแต่วิ่งเร็วดีมากเลยนะ drift ได้ด้วยโอ้ ไปทิกเกอร์ไปเลยซิ่งเลย นี่เป็นทางถนนที่เป็นหินลูกรังครับ วิ่งวิ่งเร็วมากๆเลย เดี๋ยวพอวิ่งถนนเส้นนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปลองบนพื้นปูนครับ ตอนนี้พ่อโอเล่นะครับใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพนะครับ ตอนนี้แบต กล้องที่พ่อเคยใช้ปกติถ่านหมดครับเลยต้องมาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายครับมันเลยซูมภาพไม่ได้ต้องใช้เดินเอาครับ
เอาทีดีกว่าพ่อ วิ่งแข่งกับรถ
วิ่งแข่งกับรถเลยเหรอ ไหวป่ะอ่ะมาวิ่งแข่งกับรถดีกว่าลีโอมาเลยวิ่งแข่งกับรถ คันนี้ใครจะชนะเดี๋ยวทิกเกอร์ต้องซ้อมวิ่งไปในตัวด้วย อ่ะทิกเกอร์เข้าที่เลยครับดูครับอ่า เตรียมระวังไป โอ้ยออกตัวก่อนเลยครับทิกเกอร์ ไว้หน่อยทิกเกอร์ไว้หน่อยรถไปแล้วเร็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 ว รอบที่สองนะครับรอบแรกเมื่อกี้นี้ถือว่าทิกเกอร์เป็นฝ่ายชนะนะครับรถแพ้นะรถบังคับแพ้ อ่ะทิกเกอร์พร้อมหรือยัง ยกมือถ้าพร้อมแล้วยกมือครับโอเค ฟังสัญญาณให้ดีหนึ่งสองสามมา ทิกเกอร์ออกตัวก่อนครับมาแล้วทิกเกอร์นำมาแล้วทิกเกอร์มองตรงทิกเกอร์มองตรง อย่ามองหลังสิลูกอย่ามองหลัง
กางเกงจะหลุด
<laughs> วิ่งกางเกงจะหลุด <laughs> ดูทิกเกอร์ทำดูทิกเกอร์ทำ อ๋อถ้าถ้ากางเกงไม่หลุดนี่ชนะเลยเนี่ย โอ้ย เบรกเบรกล้อกลับหลังหันเลย ทิกเกอร์เมื่อกี้วิ่งสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ได้รีวิวรถด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับนะ บังคับง่ายไหมครับลีโอ
ง่ายครับ และคันใหญ่ด้วย
คันใหญ่อันนี้สะใจเลยครับโอ้โหเป็นของเล่นที่ถูกใจมากๆเลยคันนี้เพราะว่าเคยรีวิวแต่ big foot คันเล็กๆครับ นี่เคยรีวิวแต่ big foot คันเล็กนะพอมาเจอคันนี้ครับใหญ่มากๆอ่ะลีโอลองอุ้มหน่อยจะได้เทียบตัวกับลีโอได้ครับ ดูทิกเกอร์ครับทิกเกอร์ไปจับผีเสื้ออีกแล้วนี่เป็นไงครับ คันนี้เป็นคันใหญ่มากๆเลยนะเท่าที่เคยเคยได้ทำการรีวิวมาครับอันนี้ถือว่าใหญ่มากๆเลยอ่ะทิกเกอร์ครับมามาลาพี่ๆก่อนแล้วจบคลิปก่อน
พี่ครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าส่วนลีโอครับลีโอมีช่องแล้วช่วยฝากช่องหน่อยครับลีโอ
เพื่อนๆครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องลีโอด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวลีโอนะครับ จะพาไปตกเบ็ดด้วยนะครับ
ชื่อช่องอะไรครับ
ลีโอโชกะครับ
อ่าใช่แล้วครับอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบแนวตกปลาชอบผจญภัยครับเข้าไปกดติดตามที่ช่องลีโอได้ครับคลิปนี้พอเล่ลีโอและทิกเกอร์ครับลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่นะครับ